นี่ผมจะพาให้ไปดูอะไร นี่คือรุ้งสองชั้นหน้าบ้านผมเอง นี่ หน้าสวนผมเอง เมื่อกี้ลมพายุมันมาแรงมาก เนี่ย ใจนี่อยากจะให้เห็นชัดกว่านี้อีก เมื่อกี้หลังฝน ฝนตก ภาพนี้ก็ดูไม่ได้เลย หาดูได้ยากมาก ไม่เคยเกิด ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มานานแล้ว ครับ รุ้งสองชั้น เห็นเลย รุ้งสองชั้น คือมันมาจาก หลังฝนตก เมื่อกี้ลมแรงมากเลย เพราะว่าอีกหน่อยนี่คงต้อง ทำบ้านให้ไม่ใช่อย่างนี้ละ ต้องมีหลังคาแล้วล่ะ นี่แต่ รุ้งสองชั้นผมเพิ่งเคยเห็นนะ ตั้งแต่ผมเด็กจนโตจนอายุขนาดเนี้ย เพิ่งมีมาปรากฏ หรือเชื่อ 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 ลงมาต่ำด้วย แค่นี้ก่อนละกัน ซูมดูก็น่ารัก